แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ 25 มิถุนายน 2567 แจ้งข่าวดีปุ๋ยคนละครึ่งกับนโยบายปุ๋ย 13 สูตร ครม.หรือคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบโครงการปุ๋ยคนละครึ่งแล้วนะคะ ตามที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เสนอตามมติที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติหรือนบค.ที่เสนอเข้ามาในที่ประชุมครม.ในวันนี้นะคะ โดยหลักเกณฑ์ปุ๋ยคนละครึ่งเกษตรกรผู้ปลูกข้าวที่ขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตรในรอบปีการผลิต 67/68 ในราคาไม่เกินไร่ละ 500 บาท ครัวเรือนละไม่เกิน 20 ไร่ หรือไม่เกิน 10,000 บาทต่อครัวเรือนนะคะ ปุ๋ยคนละครึ่ง เป้าหมายเพื่อให้เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตร เป้าหมายอยู่ที่ 4.68 ล้านครัวเรือน วงเงินงบประมาณ 29,994.3445 ล้านบาท ล่าสุดมีมติอนุมัติแล้วนะคะ ก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ มาดู 13 สูตรปุ๋ยสำหรับโครงการปุ๋ยคนละครึ่งนะคะ จะต้องเป็นปุ๋ยที่ได้รับการขึ้นทะเบียนหนังสือสำคัญรับแจ้งถูกต้องตามพรบปุ๋ยและชีวภัณฑ์ หรือต้องได้รับการขึ้นทะเบียนถูกต้องตามพรบวัตถุอันตราย ซึ่งเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการสามารถเลือกรับการสนับสนุนปุ๋ยสำหรับนาข้าวที่ขึ้นทะเบียนเบื้องต้นจำนวน 13 รายการนะคะ 1 ปุ๋ยสูตร 25 7 14 2 ปุ๋ยสูตร 28 20 3 ปุ๋ยสูตร 20 10 12 4 ปุ๋ยสูตร 30 33 5 ปุ๋ยยูเรีย 46 00 6 ปุ๋ยสูตร 18 12 6 7 ปุ๋ยสูตร 16 8 8 8 ปุ๋ยสูตร 16 12 8 9 ปุ๋ยสูตร 16 16 8 10 ปุ๋ยสูตร 16 20 0 11 ปุ๋ยสูตร 20 20 0 12 ปุ๋ยอินทรีย์ที่ขึ้นบัญชีนวัตกรรม หรือใช้ปุ๋ยอินทรีย์ที่ได้รับใบสำคัญการขึ้นทะเบียนปุ๋ยอินทรีย์และ 13 ชีวภัณฑ์ที่ได้รับใบสำคัญการขึ้นทะเบียนวัตถุอันตราย และเกษตรกรก็ได้ขอเพิ่มอีก 3 สูตรนะคะ ได้แก่ปุ๋ยสูตร 16 16 16 ปุ๋ยสูตร 15 15 15 และปุ๋ยสูตร 13 13 24 โดยรัฐบาลจะช่วยครึ่งหนึ่งและชาวนาจ่ายครึ่งหนึ่งนะคะ ปุ๋ยคนละครึ่งเป็นโครงการที่รัฐบาลจะช่วยจ่ายครึ่งหนึ่งและชาวนาจ่ายอีกครึ่งหนึ่งโดยดำเนินการผ่านแอปพลิเคชันธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.เพื่อการใช้งานที่ง่ายและทั่วถึงโดยจะไม่จ่ายเป็นเงินสดนะคะ แต่จะเป็นการให้ซื้อผ่านแอปพลิเคชันของธกส.อัปเดตข่าวดีสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวนานะคะครม.หรือคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบโครงการปุ๋ยคนละครึ่งแล้ววันนี้ 25 มิถุนายน 2567